สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ก็กลับมาเป็นโรคเชื้อราอีกแล้วนะครับผม สงสัยผมเล่นฟิตเนสเสร็จออกกำลังกายเสร็จไม่ค่อยรีบอาบน้ำนะครับ ก็เป็นที่หลังนะครับผม ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำคลิปรักษาเชื้อราไปแล้ว แต่ว่าตอนนั้นคือเข้าโรงพยาบาลได้รับยามาเยอะแยะเลย แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมค่อนข้างขี้เกียจไปโรงพยาบาลนะครับผมก็เลยไปซื้อยาตามร้านขายยาทั่วไป ซึ่งได้ คุณหมอนักไม่ใช่เภสัชเขาก็ได้แนะนำตัวนี้มาครับผมคาเนสเทนผมซื้อมาในราคา 100 บาทถ้วนนะครับผม 100 บาทถ้วน ก็เป็นยาฆ่าเชื้อราตรงๆเลยนะครับ ผมใช้ทาเชื้อราของผมหายภายใน 1 อาทิตย์ ตัวผมนะ ผมใช้แล้วหายภายใน 1 อาทิตย์นะครับ แต่ว่าเภสัชเนี่ยเขาได้บอกมาว่า เมื่อหายแล้วอ่ะเมื่อรู้ว่าอาการคันหรืออาการหรือเชื้อราของเราเนี่ยมันหายไปแล้วเนี่ย ให้ใช้ต่อไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ อันนี้คือที่เภสัชแนะนำมา คือจริงๆแล้วอ่ะ ยาฆ่าเชื้อราเนี่ยในตลาดเนี่ยมีอยู่เยอะมากๆ แต่ว่า ต้องบอกว่าคาเนสเทนเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ไม่มีผลในการแก้คันนะครับ คือเชื้อรามันก็คันใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยใช้แล้วอาการคันยังอยู่นะแต่ว่าฆ่าเชื้อรามันฆ่าได้ แต่ว่าอาการคันยังอยู่ ซึ่งตามท้องตลาดก็มีแบบทั้ง ฆ่าเชื้อราด้วย และก็แก้คันด้วยตอนแรกผมจะซื้อแก้คันมา แต่ว่ายาตัวนั้นเนี่ยมีสเตียรอยด์ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่มีสเตียรอยด์ซึ่งสเตียรอยด์เนี่ยค่อนข้างเป็นโทษสำหรับร่างกายนะครับผมก็ถามสั้นๆ เขาบอกว่า เภสัชบอกว่าสเตียรอยด์เนี่ยทำให้ผิวหนังเราบางขึ้นอ่ะ บางอ่ะ อาจจะแบบ ทำให้การต้านทานอะไร แย่ขึ้น อะไรอย่างนี้ที่เขาอธิบายมาสั้นๆนะครับผมใช้ตัวนี้ก็หายภายในอาทิตย์หนึ่งนะครับผมหายภายในอาทิตย์หนึ่ง ก็ลองไปหาดูนะครับผมราคาก็ไม่แพงเลยสำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปโรงพยาบาลนะครับผมต้องบอกก่อนว่าบางคนใช้แล้วก็อาจจะไม่หายภายในอาทิตย์หนึ่งนะขึ้นอยู่กับอาการความรุนแรงของแต่ละคนอะเนาะแต่ผมใช้แล้ว7 วันหาย7 วันหายแล้วก็จะทาอีก อาทิตย์หนึ่งนะครับผมก็ตามฉลากเขาก็เขียนว่า ทาวันละ 2-3 ครั้งนะครับผมผมก็ทา3 ครั้งเลยเช้ากลางวันเย็น ครับผม ก็ลองไปหาซื้อดูนะครับผมร้านขายยามีทั่วไปแน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับ